วันศุกร์ที่ 13 เดือนพฤศจิกายน ปี 1992 เด็กหญิง3คนในเมือง alcasser ประเทศสเปน หายตัวไประหว่างเดินทางไปงานปาร์ตี้ที่เมืองปิกาเซน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของพวกเธอประมาณ 7 กิโลเมตร ทั้งหมดเป็นนักเรียนมัธยมตอนปลาย อายุระหว่าง 14-16 ปี ครอบครัวของแต่ละคนยืนยันตรงกันว่า นี่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติ ไม่มีการติดต่อกลับ ไม่มีข้อความ ไม่มีใครเห็นพวกเธอในวันถัดไป มีรายงานว่าทั้ง3คนยืนรอรถโดยสารอยู่ที่จุดจอดหน้าหมู่บ้าน แต่รถประจำทางมาไม่ทันเวลา พวกเธอตัดสินใจโบกรถของคนแปลกหน้า เพื่อขอไปส่งที่ตัวเมือง และนั่นคือข้อมูลสุดท้ายที่ตรวจสอบได้ในวันนั้น ตำรวจท้องถิ่นเริ่มสอบถามคนในละแวกนั้น มีพยานหนึ่งคนระบุว่า เห็นรถสีขาวจอดรับเด็กสาว3คน ไม่มีข้อมูลทะเบียนรถ ไม่มีรายละเอียดผู้ขับขี่ รายงานที่ได้รับจากหลายฝ่ายยังไม่สามารถเชื่อมโยงถึงข้อสรุปใดๆ ผู้ปกครองเริ่มกระจายข่าวผ่านสถานีวิทยุ สื่อท้องถิ่นลงข่าวว่าเป็นการหายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเข้าร่วมการค้นหา โดยใช้เส้นทางที่คาดว่าเด็กหญิงทั้งสามอาจเดินเท้าหรือโบกรถผ่าน เขตป่าและพื้นที่รกร้างบริเวณชานเมืองถูกตรวจสอบเบื้องต้น แต่ไม่พบร่องรอยใด ความกังวลเริ่มขยายจากกลุ่มคนในพื้นที่ ไปสู่ความสนใจระดับประเทศ ช่วงเวลานั้นยังไม่มีเทคโนโลยีติดตามตัวบุคคล ไม่มีโทรศัพท์พกพา ไม่มีระบบติดตามตำแหน่ง ผู้ปกครองทั้งสามครอบครัวให้ข้อมูลตรงกันว่า ลูกของตนไม่เคยหนีออกจากบ้าน และไม่เคยพูดถึงความขัดแย้งภายในครอบครัว แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เริ่มผิดปกติ คือการค้นหาที่ใช้เวลาหลายวันโดยไม่มีความคืบหน้า เจ้าหน้าที่บางคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า อาจมีบุคคลภายนอกที่รู้พฤติกรรมของพวกเธอล่วงหน้า คำถามจึงเริ่มเปลี่ยนจาก พวกเธอหายไปไหน เป็น ใครรู้ว่าพวกเธอจะไปไหนและรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากเด็กหญิงทั้งสามคนหายตัวไป เป็นเวลา3 วันเต็มที่ไม่มีความคืบหน้าใดจากการค้นหา ชาวบ้านใน alcasser รวมตัวกันเพื่อช่วยตามหา แต่ผลที่ได้กลับเต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ พยานหนึ่งคนวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้าน ให้ข้อมูลว่าเคยเห็นทั้งสามคนยืนอยู่ที่จุดรอรถในช่วงค่ำของวันนั้น เขาจำได้ว่าเห็นรถยนต์สีขาวจอดข้างถนน มีชายสองคนอยู่ในรถ รถเคลื่อนตัวช้าเหมือนกำลังมองหาใครบางคน เขาบอกว่า เด็กสาวสามคนดูลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปิดประตูขึ้นไป เขาจำรายละเอียดทะเบียนรถไม่ได้ แต่มั่นใจว่าไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้าน เมื่อตำรวจรับข้อมูลนี้ พวกเขานำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลทะเบียนรถในพื้นที่รอบนอก และสอบถามจุดตรวจทางหลวงในเวลานั้น ไม่มีรายงานการขับรถผิดปกติ ไม่มีข้อมูลการหยุดตรวจรถสีขาวลักษณะเดียวกัน เวลาผ่านไป1 สัปดาห์ มีการแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมอีกสาย หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ห่างจากจุดรับตัวประมาณ 8 กิโลเมตร โทรเข้ามาระบุว่าเห็นเด็กหญิง3 คนเดินอยู่ริมถนนสายเล็ก มีคนขับรถจอดอยู่ห่างไปไม่ถึง100 เมตร แต่เมื่อเธอหันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เธอไม่ได้จดทะเบียนรถ และไม่เห็นใบหน้าของใครชัดเจน เบาะแสนี้ทำให้ตำรวจขยายขอบเขตการค้นหาไปทางใต้ ทีมค้นหานำโดยตำรวจท้องถิ่น เจ้าหน้าที่อาสาและชาวบ้านจากอันกาเซ่และเมืองใกล้เคียง พื้นที่ที่เน้นคือบริเวณภูเขาต่ำ ป่าละเมาะและบ้านร้าง แต่ตลอดการค้นหาในระยะเกือบ2 สัปดาห์ ไม่มีสิ่งใดที่ชี้ไปถึงที่อยู่ของเด็กทั้งสาม สิ่งเดียวที่เริ่มปรากฏในช่วงนี้คือความไม่พอใจของชาวบ้าน หลายคนตั้งคำถามว่า ทำไมถึงไม่มีการขอสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง และถ้ามีเบาะแสเกี่ยวกับรถ ทำไมไม่มีการเชิญพยานมาชี้รูปภาพ ในขณะที่ครอบครัวทั้งสามยังคงเฝ้ารอหน้าบ้าน มีบางกลุ่มในสังคมเริ่มสงสัยว่า คดีนี้อาจไม่ใช่เรื่องของการหายตัวธรรมดาอีกต่อไป คำถามเริ่มเปลี่ยนเป็น ใครบางคนอาจไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย และถ้าเป็นเช่นนั้น เหตุผลคืออะไร หลังจากผ่านไป 14 วัน การค้นหาเด็กหญิงทั้ง3 คนยังไม่มีผลคืบหน้าใดที่ตรวจสอบได้ชัดเจน ตำรวจกระจายกำลังไปยังเมืองข้างเคียง มีการสอบถามร้านค้า สถานีรถไฟ สถานีขนส่ง แต่ไม่มีใครยืนยันว่าพบเด็กทั้ง3 คน ในช่วงนี้ครอบครัวของอันโตเนียเริ่มได้รับสายจากเบอร์ไม่รู้จัก ชายคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แจ้งว่าเขามีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการหายตัว แต่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ เขาบอกว่าคุณควรหยุดถามมากกว่านี้ ก่อนจะวางสายทันที ในช่วงเวลาเดียวกัน แม่ของเดซิเร่ได้รับจดหมายที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ภายในเขียนเพียงสั้นๆว่า พวกเธอไม่ได้อยู่ไกลจากคุณนัก แต่อย่าพยายามมากเกินไป ลายมือในจดหมายนั้นเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด กระดาษไม่มีรอยนิ้วมือที่ตรวจพบได้ชัดเจน เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บเอกสารไว้เป็นหลักฐาน แต่ไม่สามารถระบุที่มาของจดหมายหรือเบอร์โทรศัพท์ได้ ข่าวสารเริ่มแพร่ไปทั่วประเทศ รายการโทรทัศน์ฉายภาพเด็กทั้ง3 คนทุกวัน พร้อมเบอร์สายด่วนให้ประชาชนแจ้งเบาะแส บางคนโทรมาให้ข้อมูลว่าเห็นเด็กหญิงในร้านอาหาร บางคนอ้างว่าเห็นที่จุดพักรถระหว่างเมือง แต่ทุกเบาะแสไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นพวกเธอจริงหรือไม่ ข้อมูลที่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ทำให้ตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า อาจมีการเบี่ยงเบนข้อมูลจากบุคคลภายนอก มีการขอภาพจากกล้องรักษาความปลอดภัยในจุดสำคัญ แต่ในช่วงเวลานั้นระบบบันทึกภาพในหลายจุด ยังไม่ทันสมัยพอที่จะเก็บข้อมูลยาวนาน ภาพบางส่วนไม่ชัดพอ และไม่สามารถตรวจสอบเวลาแน่นอนได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคใช้เวลาหลายวัน แต่ไม่พบภาพที่เชื่อถือได้ว่าเกี่ยวข้องกับคดี ในขณะที่สื่อและสังคมเริ่มตั้งข้อสงสัยถึงการจัดการของเจ้าหน้าที่ คำถามในสื่อเริ่มชัดขึ้นว่า เหตุใดคดีที่มีข้อมูลในมือมากขนาดนี้จึงยังไม่ขยับไปไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือ ข้อมูลที่หายไปเกิดจากข้อจำกัดของระบบ หรือมีใครบางคนพยายามลบมันไปตั้งแต่ต้น1 เดือนหลังจากการหายตัว ความพยายามในการค้นหายังดำเนินต่อเนื่อง ตำรวจเริ่มขยายพื้นที่ตรวจสอบจากรัศมี 10 กิโลเมตร ออกไปยังเส้นทางภูเขาและฟาร์มเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ในหนึ่งในจุดตรวจสอบ อาสาสมัครคนหนึ่งชื่อว่ากาเบรียล ได้กลิ่นแปลกในโรงนาเล็กหลังหนึ่งที่ไม่มีใครเข้าใช้งานมานานหลายปี ภายในเขาพบผ้าเช็ดหน้าสีขาว มีรอยสกปรกคล้ายโคลนและฝุ่นจากพื้นดิน ข้างๆกันมีซองบุหรี่เก่าและสายรัดผมสีแดง สิ่งเหล่านี้ถูกเก็บส่งไปยังห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบว่ามี DNA หรือข้อมูลอื่นหรือไม่ ในเวลาเดียวกัน ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณชายป่ารายงานว่า ได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งเข้าออกในช่วงกลางคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกัน แม้บริเวณนั้นจะไม่มีบ้านพักอาศัยอยู่เลย ตำรวจส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเดินป่าหลายวัน แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ แม้กระทั่งภาพจากมุมสูงที่ถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์ ก็ไม่พบร่องรอยของการเดินทางหรือการตั้งแคมป์ แต่สิ่งที่เริ่มแปลกคือ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่ตามแนวเขา เล่าว่าเคยเห็นชายคนหนึ่งจอดรถอยู่ในจุดพักเล็กๆริมทาง เขาไม่ลงจากรถ แต่ดูเหมือนจะจ้องมองผู้หญิงที่เดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไร เมื่อเจ้าหน้าที่ถามลักษณะของชายคนนั้น เธอตอบว่า ฉันจำหน้าเขาไม่ได้ แต่รู้สึกได้ว่าเขาไม่ใช่คนจากแถวนี้ นี่เป็นคำอธิบายที่ไม่มีน้ำหนักในเชิงกฎหมาย แต่ตำรวจเริ่มตั้งสมมุติฐานใหม่ว่า อาจมีผู้ต้องสงสัยที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ หรือเคลื่อนย้ายผ่านจุดนี้เพียงช่วงสั้นๆ ในวันเดียวกันนั้น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานภาคสนามพบเส้นผมจำนวนหนึ่ง บนผ้าห่มเก่าที่ทิ้งอยู่ข้างลำธาร มันถูกนำไปตรวจสอบพร้อมหลักฐานอื่น แต่ผลจากห้องแลบใช้เวลานานหลายสัปดาห์ และระหว่างที่รอสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเคลื่อนไหวในอีกทางหนึ่ง สื่อบางสำนักเริ่มรายงานว่า มีผู้ให้เบาะแสหนึ่งคนถูกข่มขู่ให้หยุดพูด เขายืนยันว่าเคยเห็นคนแปลกหน้าในละแวกนั้นจริง แต่เมื่อให้ข้อมูลกับตำรวจ กลับได้รับโทรศัพท์เตือนว่าอย่ายุ่งกับเรื่องนี้ เขาไม่เปิดเผยชื่อ แต่สื่อเริ่มนำเสนอเรื่องพยานเงา และจากนั้นคำที่คนในสเปนเริ่มใช้พูดถึงคดีนี้คือ อะไรบางอย่างในคดีนี้ไม่ตรงไปตรงมา 3 สัปดาห์หลังจากเริ่มพบเบาะแสแรก สิ่งที่เหมือนจะค่อยๆคลี่คลายกลับยิ่งเต็มไปด้วยคำถาม ในบ่ายวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งที่กำลังตรวจแนวพงหญ้าบริเวณเชิงเขา เจอกระเป๋าเป้ผ้าสีดำใบหนึ่ง ภายในมีเสื้อผ้าเด็กหญิง มีสมุดโน้ตที่เขียนด้วยหมึกน้ำเงิน และมีการเขียนชื่อมิมี่ไว้หน้าปก มิมี่คือชื่อเล่นของเดซิเร่ เพื่อนสนิทของเธอยืนยันว่า เด็กสาวใช้สมุดนี้ในโรงเรียนจริง แต่สิ่งที่แปลกคือ วันเกิดเหตุไม่มีใครเห็นว่าเธอพกกระเป๋าเป้ไปด้วย แม่ของเดซิเร่ให้สัมภาษณ์ว่า ลูกฉันบอกว่าจะไปดูคอนเสิร์ตเธอแต่งตัวเรียบร้อยแต่ไม่มีอะไรติดตัวนอกจากเงินเล็กน้อย ตำรวจตรวจสอบกระเป๋าและสมุด ไม่พบนิ้วมือของคนแปลกหน้า และ DNA ที่เจอในเสื้อนั้นคือของเดซิเร่เท่านั้น กระเป๋าอยู่ในสภาพเปียกฝุ่น แต่ไม่มีรอยฉีกขาด มันเหมือนถูกวางไว้ตรงนั้นอย่างตั้งใจ ไม่ใช่การหล่นหรือถูกทิ้งโดยบังเอิญ ในวันถัดมา เจ้าหน้าที่ในอีกทีมหนึ่งได้รับเอกสารหนึ่งฉบับ ส่งมาจากบุคคลนิรนาม เป็นแผนที่เขียนด้วยมือระบุจุดในป่าแห่งหนึ่ง ห่างจากจุดที่เจอกระเป๋าไม่ถึง 5 กิโลเมตร ลายมือบนแผนที่ดูเหมือนรีบเขียน มีการวงจุดด้วยหมึกแดงและขีดเส้นนำทางผ่านเส้นทางลูกรัง เมื่อเจ้าหน้าที่นำไปเปรียบเทียบกับลายมือในสมุดของเดซิเร่ พบว่าไม่ตรงกันอย่างสิ้นเชิง แผนที่ถูกนำไปตรวจสอบว่า มีความเชื่อมโยงกับผู้ใดในพื้นที่หรือไม่ แต่ไม่มีข้อมูลจากบันทึกทะเบียนราษฎร์หรือบัตรประชาชนที่ใกล้เคียง แม้จะไม่มีหลักฐานหนักแน่น แต่ตำรวจก็เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ พวกเขาเริ่มสงสัยว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อาจรู้จักพื้นที่ป่าอย่างละเอียด และสามารถหลบเลี่ยงสายตาคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ทีมสืบสวนเริ่มตรวจสอบรายชื่อผู้ที่เคยมีประวัติ หรือผู้ที่เคยอาศัยในละแวกนี้แต่ย้ายออกไปแล้ว และสิ่งที่ปรากฏในรายชื่อนั้น มีบุคคลหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่หยุดดูนานกว่ารายอื่น ชายที่เคยอาศัยในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เคยถูกตั้งข้อสงสัยในคดีลักษณะใกล้เคียงเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่เคยถูกดำเนินคดี เขาหายตัวจากพื้นที่ ไม่ทิ้งเบอร์โทรไม่มียานพาหนะไม่ปรากฏชื่อในฐานข้อมูลอีกเลย คำถามใหม่จึงเกิดขึ้น เขาแค่ย้ายออกจากหมู่บ้าน หรือมีใครบางคนตั้งใจลบตัวเองออกไปจากแผนที่ ในช่วงเวลาที่คดีดูเหมือนจะนิ่ง จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปยังสถานีตำรวจในเมืองเล็กแห่งหนึ่ง เขาใช้ชื่อว่ามิเกล อายุ 30 ปลายๆ บอกว่าเขามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวันที่เด็กหญิงทั้งสามหายตัว มิเกลเล่าว่าวันนั้นผมขับรถผ่านถนนเลียบชายเขา ช่วงนั้นฝนทำท่าจะตกและผมเห็นรถโอเปิลสีเทา จอดอยู่ริมทางใกล้กับจุดที่ตำรวจเคยค้นหา เขาจำได้ว่าเห็นชายสองคนนั่งอยู่ด้านหน้า และมีบางอย่างเคลื่อนไหวเบาะหลัง แต่เขาไม่ได้จอดดูเพราะคิดว่าอาจเป็นแค่คนมาจอดพัก สิ่งที่เขาจำได้ชัดเจนคือ สติกเกอร์เล็กๆบนกระจกหลังที่เขียนว่ารักเสรีภาพ และไฟท้ายที่ไม่ติดข้างหนึ่ง เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบทะเบียนรถโอเปิลในจังหวัด จำกัดเฉพาะสีเทาและปีรุ่นใกล้เคียงที่มิเกลบอก พวกเขาได้รายชื่อประมาณ 300 คัน ก่อนคัดกรองเหลือ 25 คันที่มีผู้ครอบครองอยู่ในพื้นที่ในช่วงเวลานั้น จาก 25 คันนั้น มีเพียง2คันที่มีลักษณะตรงกับคำบรรยายของมิเกล คันหนึ่งเป็นของชายวัย 45 อาศัยอยู่กับแม่ในหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 20 กิโลเมตร เมื่อสอบถามชายคนนี้ เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเขาไปเที่ยวต่างเมือง ไม่มีใครยืนยันที่อยู่ของเขาได้ในตอนเย็นวันที่เด็กๆหายไป อีกคันเป็นของชายที่ชื่อว่าเอนริเก้ เคยมีประวัติคดีลักทรัพย์เมื่อ 10 ปีก่อน แต่ภายหลังถูกปล่อยตัวโดยไม่มีโทษจำคุก เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อไป เอนริเก้ยืนยันว่าเขาอยู่บ้านตลอดวัน แต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นรถของเขาจอดหน้าบ้านเลยในคืนนั้น ความขัดแย้งนี้ถูกบันทึกไว้ในรายงาน แต่ยังไม่เพียงพอจะใช้ดำเนินคดี เจ้าหน้าที่กลับมาทบทวนเบาะแสอีกครั้ง รวมถึงผ้าห่ม กระเป๋า แผนที่และคำให้การของพยาน พวกเขาพบว่า แผนที่ที่ถูกส่งมาโดยไม่เปิดเผยชื่อ ใช้ปากกาหมึกแบบเดียวกับที่ใช้ในสมุดโน้ตของเดซิเร่ แม้ลายมือจะต่างกัน แต่ปากกานั้นเป็นรุ่นเฉพาะ ที่วางขายในร้านเครื่องเขียนเพียง2แห่งในเมือง และหนึ่งในร้านนั้นอยู่ห่างจากบ้านของเอนริเกเพียง 5 นาที ตำรวจยังไม่สามารถระบุได้ว่าเขาเป็นเจ้าของแผนที่หรือไม่ แต่พวกเขาเริ่มเชื่อว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อาจไม่ได้ลงมือเพียงลำพัง มีบางสิ่งในคดีนี้ที่ยังไม่เชื่อมต่อกัน บางคำพูด บางความเงียบ และบางคน ที่แม้อยู่ไม่ไกลจากความจริงแต่ไม่เคยพูดออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว สัปดาห์ที่ 12 ของการสืบสวน ในที่สุดตำรวจก็ได้รับหลักฐานหนึ่ง ที่เปลี่ยนทิศทางของคดีไปอย่างสิ้นเชิง อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปสำรวจแนวป่าใกล้แนวเขา พบหลุมตื้นๆที่คล้ายถูกกลบไม่เรียบร้อย ในนั้นมีร่องรอยของวัตถุบางอย่างที่ถูกฝังไว้ และผ้าห่มผืนหนึ่งที่เคยมีการพูดถึงก่อนหน้านี้ พบเส้นผมจำนวนมากบนผืนผ้า DNA ที่ตรวจสอบได้จากเส้นผม เชื่อมโยงไปยังชายสองคน ชื่อแรกคืออันโตนิโอ อังเกล ชายวัย 30 ที่เคยมีประวัติพัวพันกับคดีในอดีต แต่ไม่เคยถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ชื่อที่สองคือมิเกล ริคาโด ชายวัย 25 ไม่มีประวัติอาชญากรรม แต่มีความเชื่อมโยงกับอันโตนิโอในฐานะเพื่อนและผู้ร่วมงานชั่วคราว หลังจากการตรวจสอบอย่างเข้มข้น มิเกลถูกควบคุมตัวและให้การว่า เขากับอันโตนิโอเป็นคนพาเด็กทั้งสามขึ้นรถในคืนนั้นจริง มิเกลเล่าว่าเราแค่จะพาไปส่งแต่ทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้ เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องบานปลาย คำให้การของเขา แม้จะมีรายละเอียดไม่ครบถ้วน แต่สอดคล้องกับร่องรอยที่พบในสถานที่ต่างๆ ทั้งจุดจอดรถ ผ้าห่ม กระเป๋า และพยานที่เคยเห็นรถโอเปิลสีเทา ตำรวจออกหมายจับอันโตนิโอ แต่เขาหลบหนีไปก่อนหน้านั้นหลายวัน สิ่งที่น่าสนใจคือ ก่อนหายตัวอันโตนิโอเคยพูดกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งว่า มีบางอย่างกำลังจะจบลง ฉันจะไม่อยู่ให้ใครมาถามอะไรอีกแล้ว เจ้าหน้าที่เริ่มสอบประวัติย้อนหลังของเขา พบว่าอันโตนิโอเคยอาศัยในสถานสงเคราะห์ช่วงวัยรุ่น มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมและเคยถูกส่งบำบัดหลายครั้ง ในแฟ้มของเขามีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ที่ระบุไว้ว่า อันโตนิโอมีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ และสิ่งที่เชื่อมโยงที่สุดคือ มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยแจ้งตำรวจว่า อันโตนิโอเคยแสดงพฤติกรรมข่มขู่เธอ แต่เรื่องไม่ได้ดำเนินการต่อเพราะไม่มีหลักฐานเพียงพอในตอนนั้น มิเกลยังคงให้การต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เขาพูดไม่ได้ชี้ชัดว่าใครเป็นคนตัดสินใจ ใครเป็นผู้วางแผนหรือใครเป็นผู้เริ่มต้นเหตุการณ์ในคืนนั้น ทั้งหมดเหมือนเกิดจากแรงกระตุ้นเฉียบพลัน ที่ไม่มีเหตุผลชัดเจนแต่ทิ้งร่องรอยถาวร และแม้ว่าอันโตนิโอจะยังไม่ถูกจับกุม การไล่ตามของตำรวจไม่เคยหยุด เพราะชื่อของเขาคือเงาที่ยังคงอยู่ในคดีนี้ตลอดมา หลังมิเกลให้การต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง เจ้าหน้าที่เริ่มมองเห็นภาพรวมของเหตุการณ์มากขึ้น แม้จะยังมีจุดว่างในบางรายละเอียด คำให้การของเขา มีบางช่วงที่เต็มไปด้วยความลังเล บางครั้งเขาย้ำว่าผมไม่รู้ว่ามันจะไปไกลขนาดนั้น บางครั้งก็พูดว่าผมแค่กลัว ผมไม่อยากถูกลงโทษเพียงคนเดียว อัยการเริ่มวางแผนว่าจะใช้ข้อมูลไหนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพราะแม้มิเกลจะให้ข้อมูลจำนวนมาก แต่หลักฐานบางส่วนยังเป็นเพียงคำพูดโดยไม่มีการยืนยันจากภายนอก ในขณะเดียวกันหมายจับของอันโตนิโอถูกขยายออกไปนอกประเทศ ตำรวจได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในยุโรป มีการแจ้งเตือนจุดผ่านแดน สนามบิน และระบบรถไฟความเร็วสูง มีการแจ้งเบาะแสว่ามีคนพบชายที่คล้ายอันโตนิโอในโปรตุเกส แต่เมื่อตรวจสอบจริงก็ไม่ใช่คนเดียวกัน แม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือน การค้นหายังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในฝั่งของมิเกล ทนายความขอให้เขาได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดี แต่ศาลปฏิเสธเพราะเห็นว่าคดีนี้มีความละเอียดอ่อนและมีความเสี่ยงในการหลบหนี การสอบปากคำดำเนินไปเรื่อยๆ ตำรวจเริ่มเปิดหลักฐานภาพถ่าย ร่องรอย และเส้นทางโทรศัพท์ แม้ในช่วงเวลานั้นเทคโนโลยีจะยังไม่ทันสมัย แต่ก็สามารถยืนยันได้ว่าโทรศัพท์ของมิเกลเคยปรากฏสัญญาณในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุ ท่าทีของมิเกลเริ่มเปลี่ยน เขากลายเป็นคนเงียบมากขึ้น บางวันเขาปฏิเสธไม่พูดใดๆ บางวันเขาถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าผมให้ข้อมูลทั้งหมด ผมจะได้รับความเมตตาไหม คำถามนี้ไม่มีใครตอบเขาได้อย่างตรงไปตรงมา ในสังคมคนเริ่มพูดถึงคดีนี้มากขึ้น สื่อท้องถิ่นเริ่มรายงานอย่างใกล้ชิด แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามควบคุมข้อมูล แต่ข่าวลือข้อสงสัยและความโกรธของประชาชนยากจะปิดกั้นได้ ทุกอย่างเริ่มไหลเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี ทนายฝ่ายจำเลย ทนายฝ่ายครอบครัว และสื่อจากหลายประเทศ ต่างจับตาดูคดีนี้อย่างไม่กระพริบตา ในเดือนที่ 17 หลังจากเริ่มการสอบสวน ศาลกลางเมืองวาเลนเซียเปิดการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ มิเกล ริคาโดเป็นผู้ต้องหาเพียงคนเดียวในห้องพิจารณา เพราะอันโตนิโอ อังเกลยังคงไม่ปรากฏตัว ศาลใช้เวลาเกือบ2 สัปดาห์ในการไต่สวน มีพยานกว่า 8 คนเข้าให้ข้อมูล รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ นักนิติวิทยาศาสตร์ ผู้เกี่ยวข้องในชั้นสอบสวน และผู้ที่พบหลักฐานชิ้นสำคัญ ครอบครัวของเด็กสาวทั้ง3 คน นั่งอยู่ในห้องพิจารณาทุกวัน เงียบแต่มั่นคง มิเกลถูกสอบโดยอัยการอย่างละเอียด หลายคำถามเขาตอบอย่างลังเล บางคำถามเขาเงียบและมองลงต่ำ มีจังหวะหนึ่งเมื่ออัยการถามว่า คุณจำได้ไหมว่าเด็กหญิงคนสุดท้ายพูดอะไร มิเกลเงียบไปนานก่อนตอบว่าผมจำไม่ได้ คำตอบนี้ทำให้ทั้งห้องพิจารณาเงียบลงทันที ทนายฝ่ายจำเลยพยายามชี้ให้เห็นว่ามิเกลไม่มีประวัติความรุนแรง และอ้างว่าเขาเป็นเพียงผู้ร่วมเหตุการณ์โดยไม่ใช่ผู้ลงมือหลัก แต่หลักฐานจากเส้นผม คราบดิน โทรศัพท์ และผ้าห่มที่พบในป่า กลับเชื่อมโยงเขากับทุกจุดสำคัญในคดี ภาพที่ศาลนำมาแสดงในบางช่วง ถูกปิดไว้จากสาธารณะ เพื่อเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้เสียหาย คำให้การของมิเกลไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยให้ไว้ เขายังคงย้ำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ และเขาไม่ได้มีเจตนาในตอนแรก แต่ในทางกฎหมาย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำว่าไม่ตั้งใจ ท้ายที่สุดศาลวาเลนเซียมีคำตัดสินว่า มิเกล ริคาโดมีความผิดจริงในหลายข้อกล่าวหา รวมถึงการกระทำรุนแรง การลักพาตัว และการกระทำที่นำไปสู่การสูญเสีย ศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ขอปล่อยตัวก่อนกำหนด และระบุว่าการกระทำของจำเลยมีความโหดร้ายในระดับที่ไม่อาจยอมรับได้ในสังคมใด หลังคำตัดสินครอบครัวของเด็กทั้งสามยังคงนั่งนิ่งอยู่ในที่เดิม ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีการแสดงอารมณ์รุนแรง มีเพียงความเงียบที่บ่งบอกว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ หลังคำพิพากษาถูกประกาศ ดูเหมือนคดีจะจบลงอย่างสมบูรณ์ แต่นั่นคือเพียงทางกฎหมาย ในความเป็นจริงคำถามสำคัญหลายข้อยังไม่มีคำตอบ หนึ่งในนั้นคืออันโตนิโอ อังเกลอยู่ที่ไหน จนถึงวันนี้ไม่มีการยืนยันว่าเขาอยู่ในประเทศใด ไม่มีภาพถ่ายที่ยืนยันแน่ชัด ไม่มีร่องรอยการใช้เอกสารทางราชการ ไม่มีการพบตัวแม้แต่ครั้งเดียว ตำรวจยุโรปเคยเปิดปฏิบัติการข้ามประเทศ มีผู้ต้องสงสัยหลายคนถูกตรวจสอบ แต่ทุกครั้งก็ไม่ใช่เขา บางคนสงสัยว่าเขาอาจหลบหนีด้วยเอกสารปลอม หรือได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก แต่ทั้งหมดนั้นยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน ในฝั่งของครอบครัวไม่มีวันไหนที่พวกเขาจะลืม ทุกปีในวันที่ 13 พฤศจิกายน พ่อแม่ของเด็กทั้งสามคนจะเดินทางไปที่อนุสรณ์ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางที่เด็กๆเคยเดินทางวันสุดท้าย พวกเขาไม่เรียกร้องอะไรเพิ่มเติมจากศาล แต่เรียกร้องให้สังคมไม่ลืมว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้น หลังคดี alcasser กฎหมายหลายฉบับในสเปนถูกทบทวน รวมถึงระบบแจ้งบุคคลสูญหาย การสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์ และกระบวนการแจ้งเตือนเมื่อเด็กหญิงหายตัว สื่อบางสำนักถูกวิจารณ์อย่างหนัก ว่าเคยรายงานเกินขอบเขต นำข้อมูลที่ไม่ตรวจสอบมานำเสนอ และสร้างความเจ็บปวดซ้ำให้ครอบครัว คดีนี้ยังกลายเป็นกรณีศึกษาของการทำงานระหว่างหน่วยงาน ระหว่างตำรวจ นักจิตวิทยา นักกฎหมาย และนักข่าว แต่แม้จะมีการปรับปรุงหลายด้าน สิ่งที่ยังขาดอยู่คือความแน่ใจ ว่าผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกนำเข้าสู่กระบวนการแล้วจริงหรือไม่ มิเกลรับโทษตามคำพิพากษา แต่นอกจากเขาไม่มีใครอื่นถูกตั้งข้อกล่าวหา ในสังคมยังมีคำถามว่า ถ้ามีคนอื่นอยู่ในเหตุการณ์ เราไม่มีทางรู้เลยหรือ คดีนี้กลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่เรียนรู้ในวิชากฎหมาย แต่สำหรับครอบครัวมันไม่ใช่บทเรียน มันคือบาดแผลที่ไม่มีวันสมาน และสำหรับสังคม alcasser ไม่ได้เป็นเพียงชื่อเมืองเล็กๆอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า ทุกครั้งที่ความจริงหายไป ความเงียบจะกลายเป็นเสียงดังที่สุด กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ ผมลงคลิปทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ